สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับผม ตอนนี้ก็เอาน้ำมาให้กินกลางวันนะครับ ทางน้ำนะครับมาอยู่นี่ก็ ต้องกินกลางวันนะครับ นี่ที่พักของวายุนะครับตอนกลางวันก็จะมาอยู่นี่นะครับ มีเพื่อนๆเยอะนะครับ ติดกันนะครับ สี่ห้าหกตัวนะครับ ส่วนวายุอยู่วางกลาง ส่วนนู้นก็เทวฤทธิ์นะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับผม เดี๋ยว ส่วนวายุอยู่ด้านนี้นะครับมีต้นไม้มีร่มไม้เย็นนะครับ ให้กินน้ำกลางวันก็มายืนพิงเสานะครับ อากาศในนี้ก็ เย็นๆนะครับฝนก็รินอะไรก็รินนะครับ น้องวายุก็จะถูไม้เล่นไม้อย่างนี้นะครับผม ออกกำลังกาย เย็นโยกเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม กินหญ้าเริ่มอิ่มแล้วนะครับ นี่แหละครับกิจกรรมประจำวัน ของพลายวายุกับพลายเทวฤทธิ์นะครับผม แต่มีเพื่อนเยอะนะครับมีเพื่อนเป็นตัวโตๆเลยมีแต่รุ่นป้ารุ่นยาย นู้นครับ อยู่ด้านนู้นนะครับผม ดูอยู่เต็มนะครับผม ส่วนนี้ก็พลายสมปองนะครับ งานเป็นสองเม็ดเลยนะครับผม เป็นรุ่นลุงของพลายวายุนะครับ ส่วนนี้ก็พังนะครับ ส่วนข้างหลัง นู้นก็จะเป็นซีดอใหญ่นะครับผม เราอยู่ร่วมกันเป็นฝูงนะครับ ด้านนี้ก็บังไม้นี่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับถ้ามีเสียงตัวใดตัวหนึ่งคำรามก็จะคำรามหมดนะครับจะร้องหากันหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะสุมไฟ ให้น้องนะครับ ส่วนเจ้าวายุก็จะมาอยู่ใกล้ๆไฟนะครับผม นูนพลายเทวฤทธิ์นะครับ ห่างกันไม่ได้นะครับมาอยู่ดง ส่วนอ้อมๆนี่ก็ ช้างเยอะนะครับ บ้านละสองสามตัวนะครับอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับผม ไฟนี้ก็กำลัง จะไหม้นะครับ ต้องใช้ควัน พัดไปนะครับเพื่อป้องกันยุงนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ตอนนี้ก็ฝนเริ่มไม่ตกแล้วนะครับ อากาศยามเย็นนะครับมาอยู่ที่บ้านพักของ พลายวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับ วันนี้อาบน้ำตอนกลางวันนะครับฉีดน้ำแล้วแต่ตอนเย็นไม่อาบให้นะครับเพราะว่า ยุงมัน ถ้าฝนไม่ตกก็ยุงมันก็เยอะนะครับผม ควันก็จะ หันซ้ายหันขวานะครับ เพื่อไล่ยุง ตามธรรมชาตินะครับผม นี่แหละช่วงเย็นๆนะครับ ข้างหลังนู้นห่างจากเทวฤทธิ์ไปก็จะมีช้าง ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ซึ่งจะเดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้นะครับ นี่แหละครับวิธีไล่ยุงแบบธรรมชาตินะครับผม อากาศเย็นๆ วันนี้ฝนมาตกนะครับน้องก็โยกหัวเล่นนะครับ ส่วนหญ้าให้วางให้กินอยู่ด้านนี้นะครับผม เพราะว่าอยู่นี้จะมัดน้องยาวครับเพื่อเดินไปเดินมาได้นะครับผม กลางวันก็จะไปอยู่ร่มนะครับนู่น ถ้ามีแดดออกก็อยู่ร่มหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ น้องได้ขึ้นมาอยู่บน โคกนะครับ เพราะว่าแถวบ้านก็น้ำก็ร้นนะครับ ที่ไปหากินก็ยากนะครับต้องข้ามน้ำไปแล้วก็น้ำก็ลึกด้วยครับเยอะด้วยกลัวน้ำท่วมเลย ขึ้นมาอยู่ดงนะครับเป็นที่ทำงานของ พลายวายุนะครับและพลายเทวฤทธิ์นะครับ ปกติแล้วจะมาอยู่แถวนี้ครับ บางวันก็จะเดินกลับบ้าน บางวันก็จะอยู่ สักอาทิตย์หนึ่งก็กลับไปอยู่บ้านสักอาทิตย์หนึ่งครับสลับไปสลับมา ส่วนนี้ก็บ้านพักควานนะครับผม กระท่อมเล็กๆนะครับ ถัดไปนู้นก็พังน้องพลอยนะครับ เป็นเครือญาติของผมเอง ที่พักอยู่ด้วยกันนะครับหลังเล็กๆนะครับ ผมก็จะนอนอยู่ข้างล่างนะครับผม ติดกับเจ้าวายุนะครับ เพราะว่า เปิดพัดลมให้น้อง อยู่ที่บ้านไม่ได้ครับเพราะว่าแถวนี้ก็ฝนตก ก็ห่างไกลนะครับ ส่วนนี้ก็ บ้านของ สมบัตินะครับ หมู่บ้านผมเองนะครับ นู่นหลังพลายวายุไปก็ ประมาณสี่ห้าหลังนะครับเราจะอยู่ห่างกันอย่างนี้นะครับผม เพื่อจะมี หลักย้ายช้าง ได้สัก สี่ห้าหลักนะครับ ส่วนกลางวันก็จะไปอยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าฝนตกก็เลยต้องมาอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับ ปกติแล้วจะย้ายไปอยู่ข้างหลังนะครับตอนกลางวัน อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ พลายวายุก็ได้เริ่มทำงานแล้วครับได้สมัครเข้าโครงการคชอาณาจักรนะครับผม น้องกำลังจะมีเงินเดือนนะครับ เพราะว่าน้องเป็นช้างลูกคอกนะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ แดดลมลมตกนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ ที่นี่มันจะเป็นดินเหมือนกับดินทรายนะครับ ฝนตกก็จะซึมเร็วนะครับ จะไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ครับแต่จะเป็นดินแดงนะครับ เป็นโคกเป็นโนนบ้านนะครับ ดงผู้ดินนะครับดงใหญ่นะครับดงนี้มีเนื้อที่มากนะครับ ช้างคชอาณาจักรจะอยู่ดงนี้นะครับผม นี่น้องก็กินหญ้าอิ่มแล้วก็เลย พักสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะโยนหญ้าให้กิน ยามเย็นๆนะครับ ควันก็จะควันก็จะไล่ยุงนะครับ จะสุมไฟ ปกติแล้วจะสุมข้างหลัง พลายเทวฤทธิ์ด้วยนะครับ ขอบคุณแฟน เอฟ ซี นะครับที่ส่งค่ากล้วยมาให้น้องนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ <coughs> ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้มุ่งมา่ปรารถนานะครับประสบแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับขอให้มีพลังร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อายุมั่นฝันยืนนะครับผม <coughs> เดี๋ยววันหลังก็จะให้น้องกินครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับผม ดูเจ้าวายุโยกเล่นไปตามลำพังก่อนนะครับส่วนเจ้าเทวฤทธิ์ก็โยกอยู่ด้านนู้นนะครับผม นี่แหละครับวิธีสุมไฟไล่ยุงให้น้องนะครับมันจะ วนไปวนมาครับยุงไม่มีนะครับผม เจ้าวายุก็จะโยกซ้ายโยกขวาครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแฟน เอฟ ซี ของ วายุทุกๆคนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับ วันนี้ก็ คงมีแค่นี้นะครับขอให้แฟนคลับของวายุทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุมั่นฝันยืนและร่ำรวยกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ